สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ ครับตอนนี้เราอยู่กับผู้ ทำคุณประโยชน์ ให้กับ อำเภอโนนสูงเราส่วนหนึ่งนะครับก็ท่านคร่ำหวอดอยู่กับ วงการเกี่ยวกับสาธารณสุขแพทย์หมอพยาบาลอะไรประมาณนี้ท่านคือใครยังไงเดี๋ยวให้ท่านแนะนำตัวเองนะครับสวัสดีครับแนะนำตัวเองเลยครับ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ชื่ออรณุชบาดกลางเลยค่ะค่ะชื่อเล่นชื่อตุ๊ค่ะ
ชื่อพี่ตุ๊
จากชื่อพี่ตุ๊
ครับ
ทำงานอยู่กับโรงพยาบาลโนนสูงค่ะเป็น
ครับ
อดีตแต่ก่อนเนาะค่ะเนาะก็เป็นหัวหน้ากลุ่มงานบริการด้านปฐมภูมิและองค์รวมดูแลในด้านของงานชุมชน
ครับ
ค่ะเป็นคนบ้านเองโดยกำเนิดค่ะเป็นคนบ้านดอนหวาย
บ้านมันหวาย
อยู่ตำบลดอนหวายอำเภอโนนสูงเราค่ะ
เกิดที่นี่เลย
เกิดกันนี่เลยค่ะดูนามสกุลก็รู้ค่ะเป็นคนลงกลาง
มันเป็นบาดกลางนะครับ
บาดกลางค่ะ
โทษครับ เกิดก็ ตอนน้อยเกิดพศประมาณเท่าไหร่
พศ2504ค่ะ
2504 คุณพ่ออยู่คุณแม่
ค่ะ คุณพ่อคุณแม่เพิ่งเสียค่ะคุณพ่อนี่เสียตั้งแต่ตอนเป็นเด็กน้อย
เพิ่งเสีย พ่อชื่ออะไรครับ
ค่ะ พ่อนี่ชื่อนายจำรูน
จำรูนแม่แล้วครับ
ค่ะเสียไปแล้วแม่ชื่อนางบัวผัน
บัวผัน
ค่ะ
ตอนนี้พ่อก็ยังอยู่เนาะ
พ่อเสียแล้วคุณแม่ก็เสียแล้วจ้ะ
พ่อเสียแล้ว เสียโอคนเสียตามกันไปก็เสียใจได้เลยครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ตั้งแต่เกิดมานี่ก็ พ่อเขาเรียนมีอนุบาลไม่แต่ก่อน
อ๋อไม่มีค่ะสมัยก่อนนี่พอพี่เกิดปุ๊บพี่กับเขาชั้นปหนึ่ง
ปหนึ่งเลย
ปหนึ่งนี่เขาก็โรงเรียนดอนหวาย สิงห์คุรุประชาสรรค์
ตอนนั้นโรงเรียนก็
โรงเรียนบ้านดอนหวายค่ะมีถึงปสี่ของพี่ยังเป็น
จบป .4
ตอนนั้นยังหลักสูตรเก่าที่มีปเจ็ดน่ะ
หลักสูตรเก่า จบป .4 จบป .7
ค่ะ จบปสี่เสร็จแล้วพี่ก็มาต่อกับโรงเรียนบ้านใหม่คุรุราชพัฒนาจ้ะ
อ๋อ จบป .7 ก็นี่
จบปเจ็ดเสร็จพี่ก็มาเป็นศิษย์เก่าศรีธานีจนถึงมศห้าเลย จ้ะเรียนตั้งแต่มศหนึ่งถึงมศห้าเลยค่ะ
ศิษย์รุ่นไหนครับ
ศิษย์เก่าศรีธานีรุ่น
รุ่นไหน
พี่จบมศห้าน่ะปี23
23 เขาเรียกรุ่นอะไรไหมหรือรุ่นพศ
จ้ะปี 23รุ่น ถ้าพศถ้าจบมศสามก็จะเป็นรุ่น21ถ้าจบมศห้าก็จะเป็นรุ่น23พี่จะเป็นสองสองก๊อก
มีเพื่อนฝูงอยู่ในกลุ่มไลน์หรือยังทักทายประจำกันมีอยู่ไหม
โอ้เยอะเลยค่ะเกือบเป็นร้อยเพราะว่ากลุ่มพี่เนี่ยจะโอ้เวลามีงานอะไรเช่นมีงานของโรงเรียนงานศิษย์เก่า
เยอะเลย อืม
งานศรีธานีรำลึกทุกรุ่นเพื่อนพี่มาอย่างน้อย50ขึ้น
มา
จะรวมตัวกันได้ดีมากแล้วเขาก็จะรักโรงเรียนป้าขาวของเรานี่เลือดป้าขาวเข้มข้นมากค่ะ
โอ้โห เยี่ยมเลย ขอบคุณมากครับ
<laughs> ค่ะ
แต่บังเอิญนะณวันนี้ก็มาประชุมในพี่น้องเองก็เพิ่งเลิกประชุมไปครับ
ค่ะ ใช่ค่ะมีประชุม
วันนี้ก็เป็นเพื่อนได้มาเป็น
ค่
กรรมการสมาคมบริหาร
ค่ะ ค่ะ
ของศิษย์เก่า
ค่ะของศิษย์เก่า
ศิษย์เก่าปีปัจจุบัน
ค่ะได้รับเกียรติค่ะได้รับเกียรติมากๆเลยค่ะ
วันนี้ ครับวันนี้วันที่8 ธันวาคม 65ครับวันนี้ก็มีประชุมก็มาเตรียมจัดงาน
ใช่ ค่ะ มาเตรียมจัดงาน104 ปีศรีธานีรำลึกค่ะ
ปีศรีธานีรำลึก ยาวนานเอง
ยาวนานมากโรงเรียนเราสุดยอดค่ะ
ศรีธานีเองเนาะ ครับ
ค่ะ
ท่านี้พอจบม.25
ค่ะจบม .5 เสร็จ
ไปเรีย นทางไหนครับ
พี่ก็ไปเรียนสอบคือโชคดีสามารถ ฝันของพี่เนาะตั้งแต่เด็กน้อยเนี่ยคืออยากเป็นนางฟ้าสีขาวอยากเป็นนางฟ้า
ครับ อยากเป็นนางฟ้า เป็นแอร์โฮสเตสนั่นนี่
ที่ใส่ชุดขาวอยากแอร์โฮสเตสก็ได้แต่ว่าตัวสั่นตัวเตี้ยเขาเลยบอกว่าไม่ได้ไม่ผ่าน <laughs> พี่ฝันสองอย่างก็คืออยากเป็นนางฟ้าสีขาวก็คืออยากเป็นพยาบาล
พยาบาล
แล้วก็อยากเป็นแอร์โฮสเตสแต่ว่าแอร์โฮสเตสนี่ตัดออกไปเพราะเราน่ะเหมือนว่าใจรักแต่หุ่นเราไม่โอเค แต่พยาบาลนี่เขาบอก
อ๋อแต่เป็นคนสวยครับมองดู
<laughs> ขอบพระคุณค่ะ
60 กว่าปีเองสวย
ได้แม่บัวผันมาหน่อยนึงค่ะแม่บัวผันแม่บัวผันก็เป็นนางงามเก่า
อืม ไม่น้อยเลยครับ นี่
แต่ก่อนสมัยก่อนก็จะถือขันน้ำพานรองก็จะเป็นนางงามสมัยบ้านเองน่ะ
โอ้โห ครับ
พอประกวดเสร็จก็จะเป็นขันน้ำมีดอกไม้ขันน้ำพานรองสมัยก่อนเนาะ
ครับครับครับ
พี่ก็เลยได้เชื่อมานิดนึง
ครับ หลายเจ็ดครับตอนนี้ก็ไปเรียนทาง
<laughs> ไปเรียนพยาบาลระดับต้นจ้ะไปเรียนอยู่ที่จังหวัดชัยนาทเป็นคนคนเดียวของจังหวัดนครราชสีมาที่ส่งไปเรียน คนแรกปีแรก
อ๋อ
คนที่หนึ่งเป็นรุ่นที่หนึ่ง
เป็นวิไลพยาบาล
วิไลพยาบาลบรมราชชนนีชัยนาทแต่ก่อนจะเป็นวิไลพยาบาลธรรมดา
ครับ
แต่ล่าสุดเขาจะมีวิทยาลัยบรมราชชนนีค่ะ
ราชนี
ที่ชัยนาทพอจบเสร็จ
จบก็ จบแล้วก็มาทำ
จบเสร็จพี่ก็มาใช้ทุนโรงพยาบาลมหาราช4 ปีแล้วเขาก็ให้มีสิทธิ์สอบไปเรียนต่อ
ครับ
เขาเรียกหลักสูตรต่อเนื่องพี่ก็ไปเรียนกับวิทยาลัยสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี
อืมเป็นคลิกขั้นเลยขั้น
เป็น พยาบาลศาสตร์และผดุงครรภ์ชั้นสูงตอนแรกพี่เป็นพยาบาลระดับต้น
ครับ
ที่ไปเรียนชัยนาทพอจบจากวิทยาลัยพยาบาลชัยนาทเสร็จไปเรียนต่อคือต้องมาใช้ทุนก่อน4 ปีพอ4
ครับ
ปีใช้ทุนก็มหาราชเสร็จพี่ก็ไปนู่นต่อสอบได้ก็ต้องไปเรียนต่อต่อเนื่องกลับมาก็มาเป็นพยาบาลวิชาชีพสมัยก่อนเขาจะมีแบบนี้
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มาทำงานอยู่ครับ
ทำงานตอนแรกพี่ทำงานอยู่โรงพยาบาลมหาราชอยู่เกี่ยวกับพวกด้านสูติกรรมด้านดูแลเด็กค่ะ
ราช ทำคลอดเล็กน้อยอ่าครับ
ค่ะ ทำคลอดเด็กน้อยดูแลเด็กน้อยหลังคลอดแล้วก็ดูแลเด็กที่เจ็บป่วย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ล่าสุดก็คือสำนึกรักบ้านเกิดคือเราเป็นคนบ้านเองเนาะ
ครับ
แล้วตอนนี้ก็พ่อใหญ่แม่ใหญ่แม่ป่วยย่าป่วยเราก็เกิดความรู้สึกว่าณเวลาหนึ่งเราอยากกลับมาพัฒนาบ้านเรา
อืม
อยากมาดูแลเหมือนสำนึกตอนนั้นก็คือยังมีไฟที่อยากจะทำนั่นนู่นนี่พัฒนาบ้านเราก็เลยขออนุญาตผู้บริหารว่าอยากจะกลับมาย้ายกลับมาบ้านเองจ้ะ
อืม ครับ ครับ บ้านเองพัฒนาบ้านเอง
ตอนนี้ก็ทำเรื่องกลับมาแต่ว่ากว่าจะได้กลับมาท่านเขาก็จะบอกว่าจริงๆมันจะมีทุนของสาธารณสุขอะค่ะ
อืม
ถ้าคุณอยากทำงานโรงพยาบาลชุมชนหรืออนามัยแต่ก่อนเนาะเขาเรียกอนามัยเดี๋ยวนี้จะเป็นรพสตถ้าคุณอยากทำงานชุมชนคุณต้องเลือกทุนสาธารณสุขทุนสสจ
ครับ อื
ถ้าคุณจะทำงานโรงพยาบาลมหาราชคุณต้องเลือกโรงพยาบาลมหาราชซึ่งพี่ตอนนั้นเราเป็นเด็กน้อยเพื่อนพาสมัครไอ้ก็สมัครตามกันว่าขอให้จะเป็นพยาบาลก็เลยเลือกโรงพยาบาลมหาราชตามเพื่อนปรากฏว่าถึงเวลาอยากกลับบ้านเองเขาเลยบอกว่าต้องรอเวลาหรือต้องหาคนเปลี่ยนที่ทำเรื่อง2
ครับ ครับ ครับ
ปีถึงได้กลับมาบ้านเรา คือได้ความว่าอยากกลับมาอยู่บ้านเองได้ส่วนหนึ่งดูแลบุพการี
จะดูแม่เพาะดา
ดูแลพ่อแม่
อืม
จ้ะแต่พอได้มาปุ๊บนี่ก็ภาคภูมิใจมากที่ว่ามาเป็นส่วนหนึ่ง ไม่ว่าถ้าส่วนของโรงเรียนศรีธานีหรือว่าในชุมชนเราก็ได้มาให้ความรู้พัฒนาเป็นจิตอาสาดูแลในเรื่องของการเจ็บป่วยในชุมชนผู้พิการอะไรเงี้ย
อืม อืม แสดงว่าอยู่ โรงพยาบาลมหาราชเอ๊ะโรงพยาบาลโนนสูงเนี่ยเป็นสังกัดในส่วนของเกี่ยวกับชุมชนใช่ไหม
ค่ะ ค่ะพี่จะเป็นหัวหน้าเกี่ยวกับงานบริการด้านปฐมภูมิหรือสมัยก่อนเขาเรียกกลุ่มงานเวชวิบัติครอบครัวและชุมชนเราดูแลแบบองค์รวมดูแลด้านร่างกายเขาด้วยแต่เราต้องดูแลจิตใจด้วย
อืม ครับ
แล้วเราต้องดูแลชุมชนถ้าก็บอกว่าชุมชนมีส่วนร่วมทำอะไรก็สำเร็จเราเลยมองว่าหัวใจสำคัญของการทำงานชุมชนพี่น่ะเป็นคนชอบทำงานชุมชน
อืม ครับ
แต่สมัยอยู่มหาราชจะเป็นด้านรักษาพยาบาลซะส่วนใหญ่
อืม
เป็นการคือมันสำคัญทุกงานแหละงานสาธารณสุข
ครับ
แต่เราน่ะชอบงานที่แบบ ได้ปะทะละลายพบปะสังสรรค์พูดคุยกับคนนั้นคนนี้งานชุมชนเราก็เลยชอบมันก็เลยเป็นงานที่
ปะสังสรรค์
happy มีความสุข
มาโรงพยาบาลโนนสูงจักปีมาอยู่จักปี
ตั้งแต่ปี 37
37 57 67
ค่ะ 67ก็ประมาณจะ
37 57 25 ปีเอ๊ะ
ค่ะ 3 37 47 57ใช่
28 ปี 28 ปีโอ้นานกันเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
แสดงว่าอยู่ยาวตอนนี้ก็
<laughs> อยู่ยาวค่ะ
แสดงว่าการ ทำงานก็อยู่ในโรงพยาบาลตลอดมาเนี่ยแสดงว่ารักอาชีพนี่
ค่ะอยู่ ค่ะหลักอาชีพนี้จนเกษียณ
จน เกษียณ ก็ถือว่าคนเกษียณราชการปัจจุบันเนี่ย ก็ถือว่าอดทนตั้งใจทำงานด้วยความรักด้วย
ค่ะ ค่ะถ้าใจต้องรักค่ะอันดับแรกเลยต้องขออนุญาตบอกตรงนำเรียนตรงๆว่า
เนาะ ใจต้องรัก ครับ
ถ้าสมมุติว่าจะมาในด้านสาธารณสุขอันดับแรกเลยหนึ่งต้องใจรัก
ใจรักอันดับแรก
คือทุกอาชีพแหละเนาะถ้าเรามีใจรักทำอะไรมันก็ราบรื่นอ่ะ
ครับ ครับผม
งานจะหนักแค่ไหนจะเหนื่อยแค่ไหนแต่ถ้าใจเราเกินร้อยมันสำเร็จอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่างานคุณครูก็จะหนักไปอีกอย่างเนาะอย่างคนละแบบแต่อย่างสาธารณสุขพี่ก็จะหนักไปอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าเราต้องมีความอดทนอดกลั้นสูงเพราะว่าเวลาเขาเจ็บป่วยมาน่ะ
อย่างคนละแบบครับ อืม ครับ
เขาจะเจ็บป่วยทางด้านร่างกายและจิตใจเขาก็จะอ่อนแอเพราะฉะนั้นถ้าเราทำงานด้านนี้เราต้องเข้าใจเขาด้วย
ครับ
ค่ะ
เกษียณปี2500
65
ปีที่ผ่านมาตุลา
ค่ะปีที่ผ่านมาใหม่เอี่ยมเลยค่ะ
30 กันยา65
<laughs> ค่ะ
เพิ่งผ่านมาได้เกือบ2 เดือน
ได้ค่ะข้าราชการบำนาญแบบ
เดือนกว่าๆเนาะ ทีนี้
ป้ายแดงเลย
ทีนี้ก็ตอนนี้ใช้ชีวิต ยังไงครับหลังจากเกษียณครับ
ค่ะก็คือหลังเกษียณนะคะที่เป้าหมายที่วางไว้และที่ดำเนินไปแล้วก็คือ จะเป็นจิตอาสาค่ะดูแลนั้นทั้งในส่วนของโรงพยาบาลโนนสูงเป็นทีมงานที่ว่าสารงาน
อืม
เจตนารมณ์เดิมที่เราเคยทำอยู่ในโรงพยาบาลณตอนนั้นคือเป็นบทบาทหน้าที่ส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ
ความรับผิดชอบส่วนหนึ่งแล้วก็จิตอาสาส่วนหนึ่งแต่พอหลังเกษียณปุ๊บงานเดิมที่เรายังมีอยู่เราก็สานต่อ
ครับ ครับ
แต่ว่าเราไม่รับเงินเดือนนะคะ
ครับ
เราขออนุญาตว่าเราไม่รับค่าจ้างอะไรทั้งสิ้นเราทำด้วยใจรัก
ครับ ด้วยใจ
แล้วก็จิตอาสาเพื่อพัฒนาโรงพยาบาลเราด้วยพัฒนาบ้านเกิดเราด้วย
ก็สังกัดโรงพยาบาลสูง
ของโรงพยาบาลโนนสูงอย่างจิตอาสาอย่างสมมติว่าเป็นพวกงานกาชาดเกี่ยวกับพวกกาชาดหรือว่าเกี่ยวกับการร่วมออกรับบริจาคให้โรงพยาบาลหรือเกี่ยวกับบริจาคอื่นๆทั้งของในชุมชนหรือผู้เดือดร้อนไฟไหม้น้ำท่วมอะไรเงี้ยค่ะเราก็ช่วยตรงนั้นแล้วก็ในส่วนของการดูแลผู้พิการ
ครับ อืม
ค่ะรับบริจาค รถเข็นหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ไปร่วมกับทีมของผู้รับบริจาคของโรงพยาบาลด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เวลามีเราจะเป็น จิตอาสา
ครับ
จากของพ่อหลวงของเราด้วยค่ะของพ่อหลวงทั้งร9ร10ที่เราได้ใส่เสื้อสีเหลืองเราได้ใส่หมวกแล้วได้ผูกผ้าสีฟ้าในการที่เป็นจิตอาสาตรงนั้นด้วยค่ะเราก็เลยภูมิใจในการที่เป็นจิตอาสาก็คือพี่สามารถดูได้
ครับ
บอกได้
ว่า อยากให้ฝากข้อคิดถึงการทำงาน
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่อยากจะพูดในแง่ไหนก็ได้ถึงชุมชนถึงโรงพยาบาลถึงโรงเรียนหรือของทั่วๆไปหรือการข้อคิดในการทำงานที่เราเคยปฏิบัติมา
ค่ะ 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 ค่ะ
ฝากถึงพี่น้องมาดี
ค่ะก็คือจริงๆแล้วนะคะก็การทำงานในความรู้สึกของตัวเองอะคิดว่า เรามองว่าทุกคนเกิดมาถ้าพูดถึงด้านสาธารณสุขก่อนเนาะ
ครับ
ในแง่คิดของด้านสาธารณสุขที่เราทำงานอยู่
ครับ
ทุกคนเกิดมาเรามีแนวคิดที่ว่าทุกคนน่ะมีคุณค่าในตัวเองเสมอภาคกัน ไม่ว่าเขาจะเป็นชาวไร่ชาวนาตาสีตาสาหรือพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านนอกเองหรือว่าท่านจะเป็นระดับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บริหารนายกหรือข้าราชการ
อืม อืม
ทุกคนพอสมมติเราอยู่โรงเรียนหรือว่าพี่ตู้น่ะอยู่โรงพยาบาลโนนสูง
ครับ
พอถอดหัวโขนออกเองกลับบ้านเองก็เป็นคนเสมอภาคกันทุกคนเพราะฉะนั้นแนวคิดของพี่ก็คือเวลาใครมารับบริการในโรงพยาบาลโนนสูงหรือว่า
ครับ อืม
พี่ไปให้บริการหรือดูแลใครพี่จะคิดว่าทุกคนเสมอภาค
อืมพูดหวานขานเพราะมนุษยสัมพันธ์ดี
ดูแลแบบ จะ ค่ะเหมือนกับเราก็ดูแลด้วยความด้วยท่าทีที่เป็นมิตรหรือว่าด้วยความที่ว่าบริการให้เขาประทับใจแล้วก็เสมอภาคทุกคนไม่ได้แบ่งว่าพ่อใหญ่นี่แกเป็นคนบ้านนอกเองพูดอย่างนี้เถอะ
เนาะ ครับ อืม
ท่านอาจารย์คงศักดิ์ท่านเป็นอาจารย์อยู่โรงเรียนใหญ่โตโรงเรียนศรีธานีเองนี่เองพูดอีกอย่างนี้เถอะให้บริการอย่างนี้ไม่มีค่ะ
แต่ไม่ใช่เนาะ
คือทุกอย่างเราให้บริการเสมอภาคแล้วตอนนี้พอที่ความคิดอีกอย่างนึงก็คือ อยากได้ตัวต้องได้ใจอยากได้ใจต้องหายใจอันนี้เป็นความคิดที่เราคิดมาตลอดว่าถ้าเราหายใจใครไปเราทำอะไรหายใจเข้าไปเราจะได้รับกำลังใจตอบมาเช่นเดียวกันเรายิ้มให้ใครคนนั้นก็จะยิ้มตอบ
อืม พูดถึงคิดง่ายๆก็คือพูดคิดบวก
คิดบวกค่ะ
เนาะ
พยายามหมายถึงคิดบวกจริงๆข้างในเราอาจจะมีอะไรแต่ถ้าเวลาให้บริการปุ๊บพี่ก็จะเป็นอีกบุคลิกหนึ่งก็
อืม
คือให้เขารับรู้แล้วกลับมาแล้วสบายใจอันนี้คือเป็นแนวคิดของเรา
ครับ ครับวันนี้ก็
ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับยินดีที่ได้รู้จักกับ
ค่ะ
พี่อรณุช
ค่ะ
บาดกลาง
ค่ะบาดกลาง
หรือพี่ตุ๊
คนโคราชคนโนนสูงบ้านเองคนบ้านดอนหวาย
บ้านดอนหวายคนนนสุมันเองครับก็ท่านทำคุณความดีให้เพื่อพี่น้องมันเองหลากหลายนานาประการวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะมีอะไรให้รับใช้ก็ยินดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ